สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ กับชัวร์บรมนะครับ วันนี้นะครับจะมาโชว์นะครับรถยนต์สวยๆสักหนึ่งคันนะครับ แล้วก็ขั้นตอนการปรับสภาพนะครับรถที่เข้ามาใหม่นะครับ ว่าเรามีขั้นตอนการทำต่างอะไรบ้าง นะครับ อันดับแรกเลยนะครับ ก็ที่ตัวเครื่องยนต์นะครับ เราจะทำเริ่มทำจากตัวเครื่องยนต์ก่อนนะครับ เห็นนะครับว่ามันจะมีคราบดิน นะครับคราบดินคราบอะไรพวกนี้นะครับเลอะเทอะสกปรกนะครับ เราก็จะมีการปรับ มีการล้างมีการขัดนะครับห้องเครื่องทั้งหมดนะครับ อันนี้คือสภาพที่เรายังไม่ได้ทำนะครับ อันนี้คือสภาพที่รถมานะครับ จะประมาณนี้ นะครับ หลังจากที่เราทำเนี่ยสภาพมันก็จะจะดูดีนะครับ จะใหม่เหมือนรถใหม่เลยนะครับ สภาพกริบเพราะว่าเรามีช่างฝีมือนะครับ แล้วก็มีน้ำยงยาอะไรพร้อมนะครับ ตัวนี้นะครับ บอกรุ่นก่อนนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัว Revo นะครับ สองจุดแปด ตัวช่วงยาวนะครับ สองจุดแปด J Plus นะครับ สองจุดแปด J Plus นะครับ ลองดูใครที่หาอยู่นะครับ อันนี้ให้ดูสภาพแบบยังไม่ได้ปรับยังไม่ได้ทำอะไรนะครับ ดูนะครับ สภาพห้องเครื่องเอ้ยสภาพตัวห้องโดยสารนะครับ นี่นะครับ มีการรื้อพรมนะครับรื้อเบาะทุกอย่างนะครับ เราต้องถอดไปทำความสะอาดทั้งหมดนะครับ เพื่อให้มันสะอาดที่สุดนะครับ ตัวของตัวห้องโดยสารที่เรารื้อพรมมาแล้วนะครับ สภาพก็จะประมาณนี้นะครับ ก็ไม่ได้มีชนไม่ได้มีตัดต่ออะไรนะครับ นี่คือเดิมๆโรงงานทั้งหมดนะครับ เป็นเกียร์กระปุกนะครับ เกียร์แมนนวล นะครับถอดไปทำความสะอาดทั้งหมดนะครับพวกหัวกงหัวเกียร์บ่งบอกอะไรพวกนี้ นะครับ จะเห็นได้ว่าตัว สภาพของตัวรถเขาเนี่ยเดิมๆเนี่ยครับ ที่ไม่ได้ใส่พรมเนี่ยสภาพมันจะประมาณนี้นะครับ ก็ไม่ได้มีตัดต่ออะไรนะครับ เดิมๆหมดเลย เราแค่รื้อถอดไปทำความสะอาดนะครับ ทั้งหมด เบาะผมผมก็ถอดไปซักนะครับคันนี้ไม่เดี๋ยวดูเลขไมล์นิดนึง ไมล์วิ่งอยู่สี่หมื่นเจ็ด นะครับสี่หมื่นเจ็ดเท่านั้นนะครับ ปีสองพันสิบเก้านะครับสี่หมื่นเจ็ด สองพันสิบเก้าให้ดูนะครับ เนี่ยขวงคานะเราก็ต้องล้างนะครับ เช็ดทำความสะอาดขัดนะครับ เอาผงเอาแปรงขัดออกหมดนะครับ ลูกค้าที่ได้รถไปก็คือสภาพจะใหม่กว่านี้แน่นอนนะครับ นี่ อันนี้ก็คืออุปกรณ์ที่เราถอดมานะครับ พวกคอนโซลพวกอะไรพวกนี้หัวเกียร์หุ้มเกียร์นะครับ พวกนี้เราจะทำความสะอาดใหม่ทั้งหมดนะครับ พวกเนี่ยฝา กระบะด้านหลังอันนี้เบาะมันนะครับ สภาพประมาณนี้เราต้องขัดทำความสะอาดทั้งชุด นะครับ ตากแดดทำความสะอาดอยู่สามวัน สามสี่วันได้ตัวนี้ ให้ดูสภาพเดิมๆก่อน มีเบาะ เลอะนะครับ ต้องซัก สภาพตัวรถรวมๆประมาณนี้รถยังไม่ได้ปรับยังไม่ได้ทำความสะอาดนะครับ ประมาณนี้เลย ให้ดูอีกที นะครับ อ่านะครับเราเน้นเดิมๆนะครับแล้วก็เก็บทำความสะอาดนะครับลูกค้าได้รับรถไปนะก็คือสภาพใหม่แน่นอน นะครับโชว์ เนี่ยนะครับตัวนี้ นะครับเดี๋ยวหลังจากการทำความสะอาดเสร็จเดี๋ยวเราจะมาถ่ายให้ดูอีกทีนึงนะครับว่าเปรียบเทียบกับ ตอนที่ยังไม่ได้ทำกับตอนที่ทำแล้วเนี่ยสภาพมันจะเป็นประมาณไหนนะครับอันนี้จะเป็นคลิปสั้นๆนะครับบอกถึงขั้นตอนการปรับสภาพรถที่เราได้มานะครับแล้วก็ ตอนที่ลูกค้ารับไปนะครับสภาพมันจะอีกแบบหนึ่งนะครับอย่างนี้เราทำความสะอาดใหม่ทั้งหมดเห็นไหม นะครับพวกคราบอย่างนี้ดำๆอะไรพวกนี้นะครับออกหมด นะครับขัดออกหมดนะครับ ใหม่ทุกจุดแน่นอนนะครับ เดี๋ยวพอคันนี้จัดทำเสร็จเนี่ยเดี๋ยวเราจะมาโชว์ให้อีกทีนะครับวันนี้ขออนุญาตขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ